ไปนู่นแล้วเนี่ย
อยู่ไม่สุขเลย
จะได้แต่งงานไหมเนี่ย
ก็ใช่ไงทีแล้วทำไมไม่นอนเฉยๆแล้วเจ้าค่ะ
ก็
เขาไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเลย
จะแต่งงานตอนไหนแล้วไปบอกสุริฉันว่าเราตาย
เขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอมเราแค่หลอกปอบผีฟ้าเขาก่อน
แล้วปอบผีฟ้าทำยังไงทำให้ดูจะได้ทำตาม
ดู
ทำไม่ได้อะ
ทำไมอะ
น่าเกลียด
พี่ก็ต้อง
ไม่ได้เป็นพระเอกมาแลบลิ้นปิ้นตาตาลุงตาเหลือก
ได้แล้วเล่นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่เอาเอาผีอื่นมีผีอื่นไหมเอาแบบที่น่ากลัวน่ากลัว
ผีน่ารักน่ารัก
แต่น่ารัก
มาดิ
น่ารักนะแต่ว่าน่ากลัว
น่ารักด้วยน่ากลัวด้วย
ใช่
ผสมผสานกัน
ใช่แต่เน้นไปทางน่ารักนะ
เน้นไปทางน่ารักกว่า
แต่ก็ยังน่ากลัวนิด
ๆอันนี้เดียวนะ ลอเล่ลอเล่ ลอเล่ลอเล่
อันนี้ดี อันนี้ได้อันนี้ทำได้
ท่านี้เนี่ยทำญี่ปุ่นร้องไห้มาแล้ว
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
พอเจอหน้ามันไห้ ล้อเล่ล้อเล่
เกี่ยวอะไร อะไรนะ
จ้ะ
ต้องอะไรต้องเสียง
เสียง
กุมารนะ
กุมาร
ลอเล่ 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 ลอเล่
โอ้ย ไอ้ผีปัญญาอ่อน
เดี๋ยวคอยพูดตามก่อนจ้ะมันไม่เชื่อว่าเราตายจริงหรือตายปลอมใช่ไหมเราเอาเสียงของเราเนี่ยเข้าไปเขย่าประสาทมัน สุริฉันจ้า
สุริฉันจ้า
เฮ้ย กุมารทองไม่เอา
เอาไม่เอากุมารแล้ว
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองดับไฟลง
ได้
ไอ้นัดหลีไฟหน่อยเว้ย
จะได้น่ากลัวนะ
มันจะได้น่ากลัวหน่อย หลีไฟหน่อยจะเป่าเค้กแล้ว
จะหลอกสุริฉัน
ลงอีกหน่อยได้ป่ะ
แต่
ลงหน่อย อีกนิดนึง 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 อีกหน่อย เอาดับไปเลยอะ Happy birthday to you
เฮ้ย เดี๋ยวให้เป่าตอนเลิก โอ้โห เอาหลอกสุริชันก่อน
หัวหน้า
ว่า
ไฟเหลือสองดวงแล้ว เองแล้วเป็นไฟเราอะ
ก็เปิดแค่นี้ไง
สุริฉันจ้า
สุริฉัน สุริฉัน จ้า
โอมโน ไอหมามีแอคโคมากกว่าผีอีก องค์นรสิงห์ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย ไปยิงหมาวัดโบสถ์ทำไม
โอ้ย
ไป
เฮ้ย หมาเน่าหรือเปล่า หมาเน่าลอยน้ำมาหรือเปล่า ทำไมอะ ทำหน้าทำตาจริงจัง
ต่อเลย
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
เฮ้ย ถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกไปผุดไปเกิด
งั้นเดี๋ยวพูดเอง
พูดเองเลย
ก็ได้ สุริฉัน
โอ้ คะ
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว แต่ว่าเรายังรักสุริฉันอยู่ ถ้าสุริฉันอยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง มาหอมผี
ไม่เอา
จะต้องมาหอมผี
ผี
บอกว่าไม่ไง
ผีครับผี
หอมผีหอมผี
ผี ผีเปลี่ยนเป็นจูบผีได้ไหม
เปลี่ยนทำไมล่ะ
หอมผีมันฟังแล้วมันระคายหู นึกดีๆนะ
มันก็ไม่ระคายหู
หอมผี
ก็หอมผีไง
หอม หอมผี
ก็หอม
ไม่เอาอ่ะหอมผีไม่สวย
ทำไมไม่สวยอ่ะ
เปลี่ยนเป็นจูบผีได้ปะ
ก็หอมผีไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอ ไม่ดีบาสเป็นหอมผีดีไหม ไม่ดี ทำไมไม่ดี เหม็น หอมผีนะมันไม่
อะไรอ่ะ
เอาไปใช้ที่บ้านเลยตัวเนี้ย เอาไปล้างให้เขาด้วย
ใช้ไปคนเดียวเลย สุริชัน มาใกล้ๆเราสิ
โอ้ไม่เป็นไรเพคะ
เรามีอะไรจะบอก
เพคะ
ที่ใจเราสั่นเนี่ย เพราะกาแฟ หรือเพราะแกฟ้า โอ้เธออ่อนเจี๊ยบ
ผีจะมาห่วงหวานอีกเลย ผีหิวไง
ใช่ ถ้าสุริชันอยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริชันต้องมาหอมผี
จูบ
จูบผี
ไม่จูบเพคะ
ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะบีบคอเจ้า
โอ้ย
เราจะเอาเจ้าไปอยู่ด้วย
ไม่อะ
สุริชัน
บอกว่าไม่ไง
1
ไม่จูบ
2
ไม่
3 ไป
จูบก็ได้
ว้าว